ได้
เมื่อกี้อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวถามนู้นแล้วกันนะ เอา เร็วไหม
ดูถึงเมื่อกี้นี้
โอเค ถอยถอยหน่อยก็ได้ลูกครู มันโอเค อ่ะ one two three go
ลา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 
ขออีกตัวขออีกตัว
ลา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 
ไม่ต้องดังสบายสบาย
ลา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 
ไหวปะ
ลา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 
หูไม่ได้ยินอ่ะก็ด้วยกัน one two three go
ลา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 
มาแล้วมาแล้ว
ลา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 
นิดนึงอ่ะหยุดแล้ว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 
ลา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 
เป็นมิกกี้เมาส์ เอาพอมาคู่ต่อไป
ขอบคุณค่ะโอ้เสียหาย
ที่ไม่ไม่ได้เขียนคนเดียว
ฮะ
มี ไม่รู้หยุดตรงไหน
อะไร
เมื่อกี้ไม่ได้จดว่าหยุดตรงไหน มี
E